ปุ๋ยตัวไหนไม่ถูกกันกับปุ๋ยโพแทสเซียมห้ามใช้ด้วยกัน ปุ๋ยที่มีแคลเซียมสูงแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมคาร์บอเนตใครที่ชอบหว่านปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินบ่อยๆก็ระวังนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าสองตัวนี้เจอกันทีไรชอบจับตัวกันแล้วก็ตกตะกอนต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยที่มีแมกนีเซียมสูงใครชอบใช้สารปรับปรุงดินบ่อยๆก็ระวังด้วยนะคะ เพราะสองตัวนี้พออยู่ใกล้ๆกันมันจะเกิดการแข่งขันการดูดซึมของต้นไม้ จะทำให้พืชเนี่ยได้ธาตุอาหารตัวนึงแต่ก็จะทำให้ขาดอาหารอีกตัวหนึ่ง
จะทำให้พืชเนี่ยได้รับธาตุอาหารที่ไม่สมดุล
ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยที่ให้กำมะถันสูงๆกำมะถันสูงเนี่ยจะทำให้ดินเป็นกรด ถ้าดินเป็นกรดสูงๆก็จะทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถเอาแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินบางตัวเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยยูเรีย ถ้าเกิดว่าเอาไปผสมกับปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์มันก็จะเกิดความชื้นจับตัวกัน ก็จะส่งผลต่อการใช้ปุ๋ยของเราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้จริงๆก็ลองเอามาผสมกันนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าจับตัวกันแล้วก็ตกตะกอนก็แสดงว่าเอามาใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะ ปุ๋ยที่ไม่ถูกกันก็ใช้ห่างกันประมาณหลักเดือนก็จะไม่ต้องตามแก้นะคะ